ตอนนี้เรามามาบ้านญาติมีคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
กินข้าวเช้าสักหน่อย ไข่ต้ม หมูทอดทำมาจากบ้านนะ นี่ข้าวเหนียว
ตอนนี้เรามามาบ้านญาติมีคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ไม่เจอตั้งนาน อันนี้เป็นบ้านบ้านญาติที่บอกตรงจอมทองนะคะ ดอยอินทนนท์ นี่ก็เป็นบ้านที่ ที่เราจะนอนกันคืนนี้นะคะ เพราะเราจะอยู่กับ ป๊ากับม้าก่อนนะคะ แล้วก็ เป็นบ้านชั้นเดียว นี่อยู่ ข้างล่างของดอยอินทนนท์นะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณวันพรุ่งนี้ อีกไม่นานนี้นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นดอยอินทนนท์กัน อันนี้ก็จะเป็นการ มาหาครอบครัวก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นสวนธรรมดา ของบ้านเรา มีบ่อปลานะ ปลูกผักสวนครัว มีพันธุ์ปลานิลมีทุกอย่างนะ มาดูบ้านกัน บ้านสุขใจ บ้านสุขใจ ป้า ป้า <laughs> สวัสดีค่ะ เจ้าของบ้านนะ คิดถึงก็ไม่ได้เห็นกันนานแล้ว ตั้งแต่ย้ายมาจากจากนนทบุรีนะคะ นี่ นั่นปลายการเกษียณ
จะสะอาดหมดเลยเนี่ย อันนี้ฝนมันลงมันเก็บไม่ไหว
อันนี้มาเป็นผู้ดูแลสวนจัดสวน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คนสวยคนสวย
สวัสดีค่ะ ปกติมันจะสะอาดหมดอันนี้ฝนมันลงมันเก็บไม่หวัดไม่ไหว
ค่ะ อ๋อนี่ทำมันว่าง
ก็เดี๋ยวเนี่ยพอฝนหยุดแล้วเดี๋ยว ตรงนี้เป็นที่นั่งสังสรรค์เฮฮา
อ๋อค่ะ
พวกพวกอาอาเข้ามากินกันนี่ แต่ก็ลงวันลง
วันนี้ก็ มีอาหาร ของที่บ้าน พอดีไม่ได้นอนในบ้านเพราะว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะ ก็อยากจะสัมผัสบรรยากาศในรถด้วยนะ สร้างบรรยากาศเรามากินข้าวในรถกันก่อนนะ วันนี้อากาศไม่ค่อยไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ น่าจะนอนได้สบาย กินข้าวกันดีกว่านะคะ พะแนงหมู ไข่ดาว อืม
ตื่นแต่เช้า
ไก่ค่ะ พื้นเมือง อืม ฟาร์มไก่
อันนี้ชุดนี้ไม่เป็นเขาเอามาเมื่อเขา
สวัสดีแล้วกุ๊ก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 กิ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กออกมาทำไมเธอ อ๋อช่วยกันนะคะ ไข่มา มาลองให้ไข่ฟัก ธรรมชาติ
นั่นแหละ
ไม่ได้ใช้อะไรช่วย อันนี้เป็นเป็นข้าวอะไรคะ
ไก่อ่าเป็นเป็นข้าวปลาย
ข้าวปลาย
ข้าวปลายเนี่ยเขาจะชอบกินอย่างนี้
โอเค
เออ
เอาให้พื้นบ้านก่อน อ้าว ให้อาหาร
เออ กินนี้นะลูกนะไม่ต้องไปกินไกลอ่ะ
อ่า
ก็มีพวกนี้มันจะไม่ค่อยสิ้นเปลืองอะไรหรอกมันจะกินพวกนี้ ข้าวปลายข้าวอะไรเนี่ยเนี่ยไก่พวกนี้จะถ้าเป็นไก่ไข่เนี่ยมันจะต้องมีอาหาร
ค่ะ
บำรุงไข่มัน
นี่เป็นไงคะ
อ่ามีอาหารบำรุงไข่เออแล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นอาหารเสริมประเภท
ไม่กะโหลกกะลานะคะ <laughs>
เขาจะชอบกินพวก พวกผัก
นี่เราต้องจดไว้กลัวลืมค่ะ
เรียกพวกผักเราก็เออ
ใครว่าได้มาจากใครนะ
เราก็ อันนี้ไข่พวกนี้มันเป็นเออเขาจะเลี้ยงเป็น ขายขาย แม่พันธุ์มา
อ๋อ
แม่พันธุ์ก็ก็เลี้ยงแล้วเราก็ไปสั่งเขามา
ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวหนึ่งขณะนี้นะหน้าขณะนี้คือ แม่พันธุ์มันเนี้ยตัวละสองร้อยเริ่มเลี้ยงนะยังไม่มีไข่นะ
สองร้อยบาทโอ้ ค่ะ
เราต้องเอามาอนุบาล
ลูกเจี๊ยบอ่ะ ลูกเจี๊ยบ
ฮะ
เป็นลูกเจี๊ยบมา
ไม่มีลูกเจี๊ยบมาถึงไข่พวกนี้เป็น
อ๋อ เป็นแม่พันธุ์เลย
อะไรมาเป็นเป็นไข่ที่ไม่มีไม่ได้ฟักอะไรอ่ะไม่มีลูกเจี๊ยบ
อ๋อ ค่ะ โอเค โอเค
เออเขาเรียกว่าทางทาง
ไก่ไข่พันธุ์ก็คือฟักไข่อย่างเดียวค่ะ
เออแม่พันธุ์ไข่เออไข่แล้วไข่ลมไข่อะไรนี่เขาเรียก
โอเค เอาไว้กิน เอาไว้กินที่อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุข อันนี้คุณพ่อเขาอยู่หลังเกษียณนะคะ เป็นข้าราชการ บำนาญ อ่า ยังบ
ขึ้นหิ้ง
ขึ้นหิ้งเหรอคะ
วันพระวันนี้วันพระเดี๋ยวจัดแจกัน
อ๋อ
จัดแจกันสวยๆอันนี้บานชื่น
บานชื่น
เยอะแยะ มาทางนี้มาหนีมา
หลังจากการเตรียม
ดูกัน
ขึ้นหิ้งพระ
ไม่อยากเอาอะไรใส่เลย งามมาก ไหนล่ะพี่หนุ่ยตักหัวตัก
จัดหิ้งพระกันนะ ค่ะ เรียบร้อย ไงคะ แรงแห่งศรัทธา ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
ขายลูกหลาน ขอให้มีความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา
เพียง
รวยรวยอืม
ค่ะเฮงเฮง
ทำไปกิจการให้เจริญเจริญลูกเอ้ย โอเคลูก เอาเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่
เอาเลย
นี่เอาผัก
วันนี้มีอะไรรับทานบ้าง
เออ
เปิดน้ำพริกนี่แคบหมูเปิดแคบหมูเปิด
แกงจืดวุ้นเส้น แค่หมู <laughs> อันนี้น้ำพริกไหนน้ำพริกอ่องคะพริกอ่อง
เปิด อันนี้น้ำพริกอ่อง
นี่น้ำพริกอ่อง
อันนี้มะเขือยาวผัดหมูสามชั้นตำเองอร่อย
ทำเองทั้งนั้น
ไข่ในเล้าเรานะคะ
นี่
เลี้ยงเอง
ผัดมะเขือที่เราทำ ทำเอง
แกงจืด
อันนี้ไข่ไข่ต้มจาก
จาก
เอ้ย
จากฟาร์มเราเอง
จากสวนเราเอง <laughs> เลี้ยงเอง
ฟาร์มเราเองเลี้ยงเองโหลูกใหญ่เนี่ยต้มเองเลี้ยงเองกินเองแล้วค่ะ
โหลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพ่อกับแม่ ก็จะไปขึ้นดอยอินทนนท์ที่เราผ่านมาตอนเดินทางนะคะ จะมีทางเข้า ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเราไปแบบสบายๆ ไปกันอย่างช้าๆนะคะ กับ suzuki Celerio ไปกันค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะ
ลูกเดินทางปลอดภัยลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย